ไล่ยังไงล่ะนี่
ปิดไม่ต้องอะไร ล็อกการเราเลย
ไอพี่มานั่นจอยังไงอะ
ไม่น่าใกล้กลมนะบุญ
อะ ไอพี่มานั่นเล่นจอยังไง
บุกันนะ
นี่ ไอพี่
เออ
มาดูจะดูดิ
ไม่ต้องอ่านเม้น
โอเค
ได้เลยไหม
ได้แล้ว
ไปสวัสดีครับชื่อไรชื่ออะไรชื่อร้องชื่อนบูปูเวอร์ ไล่กล้องกันไล่
ไล่ก่อนไล่ บอลอ่ะเพื่อน ได้เปล่าสวย
นี่จุดช่วยลูกซองช่วยลูกซอง
โอ้โหแม่ง รู้แล้ว โอเค จะกินไปสิ โอเค อันนี้เราจะมาแบบ แนวแปลกๆนะฮะ ดี ให้ดูกันแบบจุกๆเลย
โอนก็คือนบูนูหน้าจอ ไล่หน้าจอตัวเองใช่ไหม
เออ ดีใช่ไหมล่ะ ยังไงทุกคน ดี เราจะมาไลฟ์แบบกากๆวันนี้
แต่ก็ไล่ก็ตั้งกันได้
ไลฟ์กากๆกับ
ไม่ว่าร้อนไม่กิน
เราจะมาไลฟ์กากๆกับคอมกากๆฮะ เฮ้ยเหยียดแมม
ไม่ดีแต่ได้แต่ดังจริงไงไหมเป็นสตรีมเมอร์ไม่ต้องเตรียมพร้อมใช่ไหม ไม่ต้องมีกล้องปลอมแต่ถ้ามีปลอมวันดีแต่ มีแค่นี้ก็โอเคมาทำให้มาแบบรองโอ้เดี๋ยวไม่ได้แล้ว
ภาพชัดไหมทุกคนเฮ้ยเห็นแล้ว โอ้ย ไอ้เจจี้แมม
กูมีรถเปล่าไปนี่
เกมนี้คือเราจะมาแจกนะทุกคน อุ้ย ผมเกินทุกคนผมเกินไอ้เฮียเกิน แม่งไม่ได้ละ เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นสไลด์ดีไหมทุกคน sniper นี่เล่นลูกไก่ฮะ ตายทุกคนเสร็จ เอาตายทอง เรียบร้อย เป็นไงทุกคน ไหล
อันไล่จริงไหมมึง ครับผม ไล่จริงไหม
ไหลจริงอยู่
ตั้งชื่อห้องไงดีนะเดี๋ยว
วิสัตว์
ไล่ปากดีไปเลยเว้ยตัวเดียวปากดีเดี๋ยวมีไทเกอร์ก็มาเกลียนเราตั้งนี้